กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บรรพจน์ CHANNEL นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวแม่สาวครับ เป็นงัวลูกคอกเจ้าของเองนะครับ พี่น้อง นี่ครับ แม่สาวลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไว้ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนครับบ่ได้เบิ่งใบเล่านะครับ เกิดจากงัว แม่ขาวบดที่ผมลงไป ลงขายไปสองสามคลิปที่แล้วนะครับ พี่น้อง เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ นี่ครับแข้งขาใหญ่ครับดูกหมูครับ เชียงเชียงเลยครับแม่นี่ นี่ครับ แข้งขาใหญ่ถ่ายใหญ่นะครับ พี่น้อง บ่ได้เอามาเปิดแบงราคาให้พี่น้องนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ นี่ครับเราค่อยๆพัฒนาไปครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวดีครับงัว นะครับค่อยๆพัฒนาไปเราสิได้งัวงามเองครับพี่น้อง มัน งามในเกรดของเพิ่นนะครับ ครับงามในเกรดของเพิ่นนะครับ นี่ครับ เชียงนะครับเชียงขาใหญ่นะครับ นี่ครับลูกสาวเคฟสามหนึ่งครับ นี่ครับนอกกับมีแน่อยู่ครับนี่ครับ เราก็ค่อยๆพัฒนาไปครับ พี่น้อง นี่ครับค่อยๆพัฒนาไปนี่ครับดาก แข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับเต็มๆเลยครับนี่เพิ่งสิบห้าสิบหกเดือนเองนะครับพี่น้อง รอติดตามชมพัฒนาการต่อไปครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องขอบคุณครับ